ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาในบทสนทนาที่สองนะครับเรื่องของ getting money from the bank นะครับก็คือเอาเงินนะครับมาจากธนาคารซึ่งก็หมายถึงการถอนเงินนะครับคำศัพท์ก็มีคำว่าเบิกลุยนะครับแปลว่าเบิกเงินอันนี้เหมือนใช้เหมือนไทยนะครับ ธนาเกียธนาคารนะครับเซียวพูธนาเกียก็แปลว่าสมุดธนาคาร ไทยก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับ การ เอ ที เอ็ม ก็คือ บัตร เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับการนี้ ใช้ตามภาษาต่างประเทศนะครับ กระดาษแปลว่ากระดาษก็ได้แปลว่าแบบฟอร์มก็ได้นะครับ បំពេញក្រដាសបំពេញแปลว่าเติมนะครับกระดาษก็คือฟอร์ม ก็คือกรอกกรอกแบบฟอร์มนะครับ សួរបញ្ជាក់សួរแปลว่าถามนะครับបញ្ជាក់แปลว่ายืนยันសួរបញ្ជាក់แปลว่าการสาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยพญาพระก็คือคนฝากเงินนะครับบัตรสำเกลคลวนก็คือบัตรประจำตัว อาศัยฐานแปลว่าที่อยู่ เลขโทรศัพท์เลขโทรศัพท์เริ่มเมลนับดูนะครับคว้าแปลว่าขาดกรุ๊ปเฮยแปลว่าครบแล้ว สำหรับบทสนทนานี้นะครับก็เป็นเรื่องของ เอนะครับซึ่งเป็นเจ้าที่ธนาคารนะครับคุยกับนาวีซึ่งเธอมาถอนเงินที่พ่อส่งมานะครับก่อนที่จะดูความหมายผมอ่านให้ฟังรอบหนึ่งก่อนนะครับ សួស្តីខ្ញុំអាចជួយអ្នកអ្វីខ្លះចាខ្ញុំមកបើកលុយដែលប៉ាខ្ញុំផ្ញើមកពីបាត់ដំបងឲ្យខ្ញុំមកធនាគារនេះអ្នកមានសៀវភៅធនាគារឬកាត អេ ធី អឹម ទេចាអត់មានផងសូមចាំមួយភ្លែតសូមបំពេញក្រដាសសិនចាក្រដាសខ្ញុំនេះក្រដាសខ្ញុំធ្វើរួចហើយខ្ញុំសូមសួរបញ្ជាក់តើអ្នកផ្ញើប្រាក់ប្រាក់ឈ្មោះអ្វីផ្ញើឲ្យប៉ុន្មានហើយផ្ញើឲ្យអ្នកណាចាគិតឈ្មោះសុកសំណាងផ្ញើហាសិបម៉ឺនរៀលហើយខ្ញុំហើយផ្ញើឲ្យខ្ញុំអ្នកមានប័ណ្ណសម្គាល់ខ្លួនអាសយដ្ឋាននិងលេខទូរស័ព្ទដើម្បីបញ្ជាក់ទេចាមាននេះលុយសូមរាប់មើលខ្វះសូមរាប់មើលខ្វះទេចាគ្រប់ហើយអរគុណច្រើនครับทีนี้มาดูความหมายนะครับសួស្តីสวัสดีខ្ញុំអាចជួយអ្នកអ្វីខ្លះผมสามารถช่วยคุณอะไรได้บ้างนะครับ จ้าខ្ញុំមកបើកលុយค่ะฉันมาเบิกเงินដែលប៉ាខ្ញុំផ្ញើមកផ្ញើមកที่พ่อของฉันส่งมานะครับពីបាត់ដំបងจากพระตะบองឲ្យខ្ញុំមកធនាគារនេះให้ฉันมาธนาคารนี้นะครับ អ្នកមានសៀវភៅធនាគារคุณมี สมุดธนาคารหรือการ เอ ที เอ็ม เตหรือบัตร เอ ที เอ็ม ไหม จ้าអត់មានផងก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้อ A นะครับ សូមចាំមួយភ្លែតรอสักครู่ សូមបំពេញក្រដាសនេះ กรุณาเติมข้อความในแบบฟอร์มนี้សូមបំពេញក្រដាសនេះសិន กรุณาเติมข้อความในแบบฟอร์มนี้ก่อนนะครับ หลังจากกรอกแล้วทาง B ก็พูดว่านี่กระดาษนี่กระดาษขยมทเวอรุยเฮย ฉันทำเสร็จแล้วนะครับ ขยมสมสัวบัญเจียผมขอสัวบัญเจียคือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม มันก็คือการถามข้อมูลบางอย่างเพื่อยืนยันว่า ผู้รับเนี่ยเป็นคนที่มีสิทธิ์รับจริงๆนะครับตรงกับข้อมูลที่เขามีนะครับ เตอเนี่ยพญาประชมไว้ คนที่ คนที่ฝากเงินชื่ออะไรนะครับพญาออยปนมาน ฝากมาเท่าไหร่เฮ้ยพญาออยเนี่ยนะและฝากให้ใครนะครับ จ้าเกิดชมซกสำนางเขาชื่อซกสำนางนะครับพญาห้าสิบหมื่นเรียลฝากมาห้าสิบหมื่นเรียลก็คือ ห้าแสนเรียลนะครับ เฮ้ยพญาออยขยมและฝากให้ฉัน เนี่ยเมียนบันสำเกินคลวนอาศัยทานคุณมีบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่หนึ่งเลขโทรศัพท์ดำใบบัญเจเทบัญเจเตและเลขโทรศัพท์ที่ สำหรับการยืนยันไหมจ้าเมียน ทาง A ก็เลยตอบว่านี่ลุยซอมเรือบเมือ ซอมเรือบเมือขวาเตกรุณานับดูครบไหม ทาง B ก็ตอบว่าจ้าครบเฮ้ยค่ะครบแล้วอากุลเจริญขอบคุณมากนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับคลิปต่อไปก็จะได้ดูเรื่อง language point ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។